สวัสดีค่ะพบกับดิแทนดีเอ็ก
พบกับดิฉัน React ทิปค่ะ
แทนค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมา React Official Pilot ดื้อเฮียก็หาว่าซนค่ะ
เฮียอี้เคยรักเดียวบ้างไหม
เฮียอยากขยับความสัมพันธ์แต่เฮียกลับมาคิดดูแล้วว่าเฮียยังไม่พร้อมอะ
เฮียเคยใส่ใจเดียวจริงๆบ้างไหมเดียวไม่แน่ใจว่าสรุปว่าเฮียคิดยังไงเดียวไม่แน่ใจว่าสรุปว่าเฮียคิดยังไงเดียวรักเดียวจริงๆเหรอครับ
เฮียแล้วเดียวกลัวเสือทำไมไม่บอกเฮีย เฮียแล้วเดียวกลัวเสือทำไมไม่บอกเฮียรัก แล้วเดียวกลัวเสือทำไมไม่บอกเฮียเฮียอยากขยับความสัมพันธ์น้องเดียว
เดียวไม่แน่ใจว่าสรุป
เฮียขอเวลา
ผมชื่อคนเดียว ที่กลัวการอยู่คนเดียว และสะดุ้งตื่น พอนอนฝันร้ายเกือบทุกคืน คนนั้นเนี่ยเฮียอี้ คู่หมั้นของผม เฮียโคตรดุ แต่บางที เฮียก็เหมือนจะอ่อนโยน ส่วนชีวิตคู่ของพวกเรา เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย
ดึกแล้วยังไม่นอนอีกเหรอ
เฮ้ย คือกับใครอ่ะ
จำได้สิครับ วันเกิดทั้งที ทำไมเฮียจำไม่ได้ วันเสาร์ใช่ไหมครับ
ใครอ่ะ
ได้สิ เดี๋ยวเฮียไปรับที่สนามบินนะ โอเคครับ
เอาจริงได้ถึงมีมันที่เขาทำอ่ะ
มีคนแอบฟังแล้วเด้อ
ฮัลโหลเกื้อ คือเฮียอี้อะ
เฮียอี้มีคนอื่นเหรอ
เดี๋ยวเฮียเหลียงก็ได้ยินนะเกื้อ คือเดียวก็ยังไม่รู้หรอก แค่สงสัยเฉยๆอะ
งั้นเราไปพิสูจน์กัน
เดียวควรทำไงดีอะเกื้อ หลังจากนี้ เดียวต้องรู้สึกยังไง
ใจเย็นก่อนเว้ยมึง
อาจจะเป็นน้องสาวหรือเพื่อนหรือเปล่า
นั่นดิ การอยู่คนเดียว
เดียวคิดว่าเดียวจะย้ายไปอยู่ที่สวิตอะ
ตัดสินใจดีแล้วใช่ไหม
วันก่อนอยากขยับความสัมพันธ์ วันนี้มาลังเล เดียวคิดว่าเฮียคงไม่ได้ต้องการเดียวจริงๆ
เฮียจะมาห่วงอะไรตอนนี้ครับ ป่านเนี้ยเดียวมันไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว
บอกมาคนเดียวไปไหน เดียว
ชอบอ่ะ
โหเว้ย
หลังจากนี้ เฮียจะได้มีอิสระ
เรื่องนี้มันดูเศร้าเนาะ
ได้ทำอย่างที่เฮียอยากทำ
จริง
ส่วนเดียว ก็จะไปตามทางเดียวที่ไม่มีเฮียอีกต่อไป
แต่น้องเนยเขาร้องไห้ได้แบบได้น่าสงสารอ่ะ
อืม
ฮัลโหลเกื้อ
ไอเดียว ทำใจดีๆนะ
เฮียอี้ประสบอุบัติเหตุ
อืมก็มันต้องเศร้าแน่นอนเลยอ่ะ
โหเฮ้ยภาพสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ เออ
พระเอกไม่ตายหรอก <laughs> นี่เราว่าน้องเขาการแสดงดีขึ้นนะ
อืม
แต่เมื่อกี้คือหล่อจริงเนี่ยขนาด เกิดอุบัติเหตุอะ
อืม
หายไวๆนะครับเฮีย เฮีย เฮียฟื้นแล้วเหรอครับ
อย่าบอกนะว่าความจำเสื่อมอ่ะ
เฮีย
คุณเป็นใครครับ
กูมาแล้ว
คุณเป็นใครครับคุณเป็นใคร
น้องคงต้องเสียใจแน่เลยอะ
อืม
เฮียจำได้ว่าเรากำลังจะแต่งงานกันไม่ใช่เหรอ
อุ้ย
ไม่ครับ เรากำลังจะเลิกกัน
เลิก ใครจะเลิก
อยากรู้เขาจำส่วนไหนไว้
เฮียไม่เลิกกับน้องเดียวหรอก แล้วทำไมเรายังไม่แต่งงานกันอีก รออะไรอยู่
เฮีย เดียวกำลังจะถอนหมั้นครับ เฮียคงจำไม่ได้ว่าตัวเองทำอะไรลงไป ยังไงเดียวจะเลิกที่เฮียอี้เขาเป็นแบบเนี้ยก็เพราะว่าความจำเสื่อม
แต่ตอนเนี้ย เฮียเขาดูรักมึงจริงๆนะเว้ย
แต่ถ้าความทรงจำเฮียเขากลับคืนมานึกได้ว่าไม่รักเดียวเดียวจะทำไงล่ะเกื้อ เดียวต้องกลับไปเสียใจแบบเดิมซ้ำๆมาหรอ
ถึงกูจำเรื่องที่ผ่านมาไม่ได้
ตอนมึงตื่นมากูเชื่อนะว่ามึงความจำเสื่อมแต่ตอนนี้กูรู้นะ ว่ามึงจำได้แล้ว
มึงนี่รู้ทันกูตลอด
<laughs> อย่าบอกนะว่าวางแผน
กูเป็นเพื่อนมึง เรื่องแค่นี้ทำไมจะมองไม่ออก
รอทั้งคู่อะ
น้องเหมือนไม่ได้รักกูแล้ววะ
ถ้าน้องไม่ได้รักมึง มึงก็แค่ทำให้น้องรัก ตอนนี้คนเดียวยังไม่รู้ ว่าความจำมึงกลับมาแล้ว มึงใช้โอกาสตอนที่มึงความจำเสื่อมเนี่ยทำให้ทุกอย่างกลับมาดีซะ ตอนนี้ถ้าน้องอยากให้มึงเป็นหมา
โห
เออ
มึงก็คงต้องเป็น
มึงแต่ว่าถ้าเขารู้ล่ะ
ก็ต้องเติมความหวาน
เจ็บ
แล้วเมื่อไหร่เฮียจะกลับบ้านครับ
กลับไปไหนที่นี่บ้านเฮีย
เดียวหมายถึงคอนโดของเฮียเราไม่เคยอยู่ด้วยกันที่นี่สักหน่อย
ไม่เคยก็เคยได้แล้วยังไงเราก็ต้องอยู่ด้วยกัน
ไม่อยู่เราเลิกกันไปแล้วไม่ได้เป็นอะไรกันจะอยู่ด้วยกันได้ยังไงครับ
ไม่เลิก
ก่อนเฮียจะความจำเสื่อมเราก็ตกลงกันแล้วว่าเราจะเลิกกัน
ไหนหลักฐานโทรตามทนายมาเลยเดียว
เอาทนายมาทำไมครับ
ตระกูลเฉินไม่เคยเซ็นสัญญากับใครโดยที่ไม่มีทนายรับรู้ไอ้เรื่องรับปากที่เดียวว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน
โอ้โห
ก็ได
เหลี่ยมวะ
้ อยากจะอยู่ก็อยู่ไปเลย
แต่คนเดียวก็แสบนะมึง
เฮ้ย
โอ้ย
เฮียเป็นไรอ่ะ
หวาดใจเมื่อกี้
เจ็บมากไหมครับ เดี๋ยวเดียวช่วยเองนะครับ
พอจากแบบดราม่าไทยมันดูแบบ comedy ได้ปะ
เฮียอาบน้ำไม่ถนัด
แต่เมื่อวานเฮียอาบน้ำเองอยู่เลยนะครับ
แต่ว่าวันนี้ไม่ไหวคนเดียวช่วยเฮียอาบหน่อยสิ
มาครับ
น้องเดียว เฮียขอจูบได้ไหม
เดียวคิดมาตลอด ว่าเฮียไม่เคยรักเดียว
เดียวรู้ได้ยังไง ว่าเฮียไม่รักเดียว
อืม
เรื่องนี้น่าสนุกนะมึงน่าดูอ่ะ
เอ้ายังไม่จบ
เราเลิกกันแล้วครับ
และที่มือเนี่ยอะไรนี่เป็นแบบเพชรประจำตระกูลเฉินที่สืบทอดกันมาไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นเฮียไม่ได้ใจดีขนาดให้เพชรของเฮียกับคนที่จะเลิกหรอกนะ
งั้นเฮียก็เอาคืนไปเลยเดี๋ยวไม่เอาแล้วครับ
ลองถอดดูสิ
จะฟังดูสิ
เดี๋ยวเฮียจะฟาดให้
ถ้าเฮียอี้ฟาดเดียวเดี๋ยวจะฟาดเฮียกลับ
โหดอ่ะ
คนเดียว
เอ้
ตะโกนทำไมล่ะครับ
ยสู้เว้ย
ทชา
ว่าไงล่ะครับคุณพยัคฆ์ฉัตรเดชาเฉิน
จะดื้อกับเฮียแบบนี้ใช่ไหม
อ๋อนี่อาจจะเป็นที่มาของชื่อหรือเปล่า
ได้
อืม เร็วๆนี้
โอ้ ไอชี ก็จบแล้วนะคะกับการ React Official Pilot ดื้อเฮียก็หาว่าซนค่ะ คือมันมีอยู่ประมาณ8นาที10วินาทีเนาะ
อือฮึ
ดูจาก ตรงหน้า YouTube อะแล้วคือมันเป็นเวลา8นาทีเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะผ่านไปเร็ว แล้วเราชอบที่ เขานำเสนอคำว่าคนเดียวอะ
อืม
ในแต่ละประโยคอะมัน ไม่ใช่ประโยคยาวเลยเนาะแต่มันทำให้เรารู้ว่า ตัวซีรีส์อ่ะมันจะไปในทิศทางไหนในเรื่องความสำคัญของทั้งสองคนอ่ะ
อือฮึ
สำหรับเราอ่ะเราว่าเฮียอี้อ่ะเขารักคนเดียวนะ
อืม
แต่เขาอาจจะปากแข็งอาจจะแสดงออกไม่เก่งหรือเปล่า
อืม
คนเดียวก็เลยคิดว่าเฮียอี้อ่ะไม่รักเขา
อืม
ส่วนผู้หญิงคนนั้นอ่ะเราคิดว่าน่าจะ ไม่ใช่ แฟนหรือคนที่เฮียอี้เขาชอบหรอกมั้ง
น่าจะใช่
คือ ไม่รู้ดิเพราะว่าเราดูละครหรือแบบดูซีรีส์มาเยอะ
อืม
เราก็เลยคิดว่ามันจะเป็นไปได้หรอ <laughs> อะไรแบบเนี้ย
คือความรู้สึกเรามันไม่ได้คิดแบบนั้นไง
ใช
ถูกไหมเอ่อ
แล้วเฮียอี้เขาเหลือความทรงจำแค่ครึ่งเดียวใช่ไหมแต่ว่าความทรงจำที่มีอยู่ของเขาอ่ะ มันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะว่าเขารักคนเดียว
อืม
แต่คนเดียวอาจจะมองว่า เฮียอี้อ่ะมีความทรงจำแค่นี้อาจจะจำได้แค่เท่านี้แต่ว่าความทรงจำที่ มันกับความทรงจำที่คนเดียวเขาสัมผัสได้ว่าเฮียอี้ไม่ชอบเขาอะไรเงี้ยเหมือนเฮียอี้แค่จำไม่ได้เท่านั้นเองถ้าเกิดว่าเฮียอี้จำได้อ่ะอาจจะอยากเลิกกับเขาอยากจะถอนมั่นกับเขาก็ได้
อืม อืม
คือเราสองคนอ่ะไม่ได้อ่านนิยาย ด้วยกันทั้งคู่เนาะแต่ว่า
อือฮึ
พอมาได้ดูอ่ะคือมันเป็นซีรีส์ที่น่าติดตาม
ใช่
แต่ว่าเราอาจจะไม่ทำ react แล้วตอนที่เราคุยกับเพื่อนอะ <laughs> เราคิดว่าเพื่อนก็คงดีใจแหละที่เราจะได้ดูซีรีส์แล้วก็พูดคุยไปพร้อมๆกันเพราะว่า
อือฮึ
คือเวลาดูซีรีส์เนี่ยบางเรื่องที่เราทำ react เงี้ยเราก็ คือ ไม่ได้ดูพร้อมเพื่อนใช่ปะ แล้วเราก็จะไม่ได้คุยกันในวันนั้นอะ
อืม
แล้วซีรีส์เรื่องนี้นั่นแหละคือดูจากการถ่ายทำที่เราเห็นใน pilot แล้วอะ เราคิดว่าแบบดีเลยคือไม่ว่าจะ costume แล้วก็ อะไรอะ คือนักแสดงเองอะไรเงี้ย
อืม
คือตอนที่ น้องนัทกับพี่แม็กอะนั่นแหละเขาถ่ายทอดลงมาคือเราชอบมาก
ใช่
แล้วเราชอบสองซีนที่แบบชอบมากๆเลยก็คือซีนที่ น้องนัทเขาร้องไห้อะแล้ว เขาถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย พอได้ฟังถึงแบบคนที่เรารักอะนั่นแหละเขาลดความอะนั่นแหละคือเสียใจอะ แล้วส่วนพี่แม็กเองอะคือลดความว่าจริงนะแต่คือเขาหล่ออะ
จริง
คือนอนแบบคือเสื้อผ้าคือเปื้อนเลือดอะแต่หน้าคือหล่อมาก
อืม แล้วแสงก็สวยด้วยไงมึงเออ
จริง แล้วเราว่ามุมกล้องก็ดีเหมือนกัน
อือฮึ
คือยังไงล่ะ คือเราดูแล้วอะเราสัมผัสได้ว่าคือเขาตั้งใจทำจริงๆอะ
อืม
สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราพูดอะไรที่ไม่ดีหรือข้อมูลผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ
เราก็ถ้าชอบคลิปของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดถูกใจ แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนต้องขอจบการ react เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ